สบายดีพี่น้องกับสบายดีท่านผู้ชมเมื่อสุขุสุคนเด้อจ้า ตอนนี้ก็อยู่เพื่อนกับแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ยแล้วก็
แม่บุยะ
แม่เฒ่าออมไก่พี่น้องแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลีได้อพี่น้องเบตังยองมันหอมพะอีตัว อืม
ใส่ใส่บาย
อืม แม่เฒ่าออมไก่เสวายพี่น้อง เป็นหมอบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
ไม่ อยู่
ป้า
บลงตลาดตะลีหาแนวกินมาแต่
พี่น้องเอ้ย อืม
สวน หาแนวกินมาแต่สวนเนี่ยกิน
ไปลงตลาดตะลีพี่น้องเอ้ย
เด็น้องแม่กินจังหน่อยกับโป่งเลยเด้
อืม กินข้าวก็ไม่เฒ่าสองคนพี่น้องกับเด็กน้อยมื้อนี้ไม่มีไผอยู่เลย เอาอัน
พอเฒ่าก็บ่ได้มากินข้าว
ผัดกับมะขามไปใส่แหละ
ชักก็ไปส่งเครื่อง
อืม
แม่กินเด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
อืมอืมกินเลย ป้าพี่น้องเอ้ย
กินข้าวกินน้ำเด้อ
<laughs> เต็มหม้อเลยพี่น้องเอ้ย
หา
ถ้วยบักไงโอ้มาตักหลายเธอสิกินเบิดบ่นี่ ป้าพี่น้องเอ้ยตาแซ่บอีหลี อ้อมไก่เป็นหมอเลยพี่น้อง ตักไม่กินในท้องไม่กินในเป๊ปซี่นะ อันนี้ไก่แต่เมื่อวานนี่ผู้พี่น้องเอ้ย ใช้มาตักหน่อย ไอ้สมีบ่ได้ไปโรงเรียนพี่น้องย่านซักยาว่าซั่น เอามาพี่น้องกินข้าวกับออมไก่จ้าพี่น้องจ้า เงียบไปไว้ในลูกถ้วยนี้
เด้อกินข้าวนำกันเด้
ไปไว้ไว้
อพี่น้อง
เออเออไอ้กินอะไรแกงไก่นี่บ่
ตัวไหนเพชรตัวไหนบอกเพชรตัวนี้เด้อตัวนี้เพชร โอ้ยเจ็บแอวเด้
นี่เอาไปไว้แม่อยากหายก็คือนั่น
เอาไปใส่
กินไปไว้กินไว้ไว้ไม่ได้กินหรอกแก้วไก่มากิน
กินข้าวเจ้าเด้อพี่น้อง
แซ่บเลย มันอ่อมอยู่มันหาบริใส่อันนี้ก็คืออันนั้นเนาะ คือหมักผักเนี่ย เราไปใส่ข้าวเบื่อไม่ใส่ข้าวเบื่อก็แซ่บเลย
ใส่เลยของเบื่อ
ใส่บ่อันนี้นะยานางหรือมันใส่ยานางเนาะ
เออโอ้ยโบโบ
เอาแม่ไป
มันก็แซ่บบ่ใส่ยานาง กินขาไก่บ่
มา
ทำไปใส่
ข้าวแซ่บๆพี่น้องเอ้ย นี่ไม่มี
เอาไม่แบบ
บวงได้แม่
ไก่ลาดเนาะไก่บ้านเฮานี่แหละ ไก่อยู่ในคอก แต่ถามไปจำมาต้มเนาะ
อ๋อ ใช้ไว้บ้านซื้อไว้มากกว่าสว่าง
เออ
อืม
มาบ่เฮือนเจ้า
หืม
ไปซื้อมานี่แบบจานให้แม่ไว้แม่สิปั่นค่ะพี่น้องวะ จานให้แม่ไว้ บ่มา
มาถึกปากเจ้ามัดแต่เมื่อคืนนี่
อืมมันถือปากให้ จะได้ไม่มากินกับเพชร
ได้คือกับเพชรนี่ค่ะ
อืมเอามาเลยไม่ก่อน
แม่อยากกินซี
เด็กกำลังเห็น
เพชรเยอะ
มา มากับ มา
เห็นข่อย คั่วไก่เลยโง่คือลาบ
หืม
เห็นข่อยคั่วไก่ บอก
อืมก็ไก่บ่อยู่นะ
อืม
นี่แม่
ไปไป
แม่จับเบอร์ขาไก่
มีใครไปซื้อเหรอ
ไปหาหมูบอก
บอบอบอ
ซื้อแล้วก็ไป ไปกับพึ่งท้องมัดมือมันเว้น ห้าเราพวกกระเทิงนี่ห้าของห้าที่อะไร ท้องก็หูว่าตลอด เอาเทิง สิว่ากระเพาะกับบ่แม่จักอะไร
เอ็มฟรีไฟ
พุ่ง หัว
บางเพื่อนแม่ข่อยผู้ว่า กินข้าวบ่เบิ่งโทรศัพท์เห็นบ่เพิ่นบอกเบิ่ง YouTube เห็นบ่ ป้าโทรศัพท์ เพิ่นให้จังเพิ่นก็บ่ฝากเงินมาให้
อืม
อืม อืม อืมแซ่บบ่ แซ่บหึ
อิ่มบ่หาอีกบ่ อืม เป็นแสบเลย
อืม
หอมผักอีตู่เนาะ
โอ้ยหมักเพชร
หอมผักอีตู่พี่น้องเอ้ย
ที่ตู้บอกงามกระปุกผักตู้ใส่แซ่บ ตู้ลงแล้วมันหอม ยังเอาไปกินมื้อแลง
อืม มื้อเช้านี่ถ้าเรากินข้าวอยู่หันเด้
อืม
มีคนมาเม่นว่าอัน บ่าวไก่นั้นมาหลอกดาวเรืองอยากได้เงินได้คำนำ
บอกไป
ถ้าดาวเรืองบ่รวยกะ บ่เอาดอก
หืม
เรากลัวอยู่ ให้มันเขามาปลอข้างน้องเจ้าแบบ พี่น้องเอ้ย
มันสิปอกหลอกได้ แต่เพื่อนก็สิมีหยัง
พ่อแม่ก็บ่ได้โง่พี่น้องเอ้ยดาวเรืองก็สิได้มีหยังบ่ได้มีหยัง
พ่อแม่ก็บ่ได้มีหยังพี่น้องเอ้ย
อืม
มีแต่เพื่อนกับสมบัติกับดินกับดอนเท่านั้นเงินคำน่ะพ่อแม่บ่มี
อืม มาแล้ว บ่าวไก่นะมาหลอกอยากได้เงินอยากได้คำนำ
เออโอ้โหแต่บาป
อัน อืม อีหลีไก่เนี่ยเจอตลอดนั่นนี่นะ
อืม
บ่าวไก่นะมาหลอกอยากได้เงินนำดาวเรือง
อืมแต่บาปเรา
อัน เขาหลอกมึงแล้วอีควาย <laughs>
<coughs>
เล่านะคือมึงสิว่าเอาบ่พอเราเมื่อบ้านตอนอากาศอันถ้ามาก็เอาทองไปคืนเขาเขาซื้อให้ทองเหวเราซื้อเองเหรอ
อืม เออ เอาตะกี้เจ้าบ้านเราซื้อเจ้าซื้อให้เฮ็ดเอง
ซื้อไปซื้อมาเด้กับซื้อแคนเด้แม่
อืม แล้วก็ว่าของตัว
อืม อืม เอาหายคอไปคืนเขาแล้วคอเราก็ซื้ออย่างแต่บางคนเนี่ย
อืม
อ่าพี่น้องเอ้ยโยนหน่อย
เฒ่าแม่เฒ่าก็บ่มีดอกอืม
อัน อืม เขาเผาไม่เผาก็บริโง่ป้านาพี่น้องใส่ลูกเคยมาหลอกเนาะ
อืม อืม
อันว่ามันแต่ว่าอันไม่เผาเขาเผาก็ถือหลอกแล้วค่ะ
บ่บ่ถึงดอก
ลูกสาวก็ถือหลอกเขาหลอกเอาเงินเอาคำเขาก็มีอย่างนี้
บ่มี
ใครจะเบิ่งคนบ่ออกพี่น้องเอ้ย จะเอายังมาให้ดอกคู่มือเนาะ
อืมบ่มีเงินแม่เฒ่าบ่ได้หาเงิน
อืม อืม อืมหาเงินพี่น้องเอ้ย คุย
แม่เฒ่าสร้างไว้
ไก่นี่เห็น
สร้างไว้แล้วก็ทิ้ง
กูเถื่อได้แต่ตลอดว่า
อืม คือน้องปลาบ่อเออ
บอก
คือ
เอามา
สร้างสวนสร้าง
มันว่าพี่น้องเอ้ย
มีสี่ลำดับ
บอกว่าเพิ่นอยู่บ้านนะเพิ่นได้เงินหลายกว่านี้อีก
อืม
หลายกว่ามาเอากับดาวเรืองสิมาอยู่ในนี่อีกพี่น้องเอ้ยอันนี้เว้าความจริง
เออเขาว่าบ่
อืม ว่าว่ามันอยู่กันย้อนว่าอยากหลอก
บ่ไก่บ่ได้หลอก
อยากได้เงินได้ค้ำน้ำ
ไก่เป็นคนดีพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
อยากได้เงินได้ค้ำน้ำเหมือนกัน
ไก่เป็นคนดีมาดึงแก่เฮือง
อืม มีเงินก็แค่ยืมเบาใกล้พี่น้องเอ้ย
อืม
นู่นเพิ่นเบิ่งได้แล้วออกเลย
แม่เอาอุ้มมาดู
มันหลอกเอาเงินแล้วมันแล้วมันกลับไปเหรอวะ
บ่แม่น
จะเป็นมึงโง่เนาะอีควาย <laughs> จ้า
<laughs> บ่แม่น ไก่เป็นคนดี
พ่อแม่ก็บ่ได้มึงฟังมันถามว่าเด้อพี่น้องเด้อ
ไก่เป็นคนดี ไก่เป็นคนดีไก่บ่หลอก
ไผ่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นแฮ่งเก่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นแฮ่งเบิ่งคนออก
อืม
ไผสิให้มาหลอกง่ายๆเนาะ ต้องมาว่าเฮา
ไก่เป็นคนจริงจัง
คนจริงจังพี่น้องเอ้ยคำใดคำนั้น
อืม อืม อืม
เคยตัวเคยหญิงตัวแต่ยังบ่ตัวพี่น้องเอ้ย
คนซาซื่อไก่นั่น อยู่ได้อยู่กับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแม่เฒ่าก็ซาซื่อพ่อเฒ่าก็ซาซื่อ
แม่บวงใส่หายใส่
แม่เฒ่ากับคนซื่อคำใดคำนั้นคือกันพี่น้องเอ้ย
อืม อืม อืม
บ่ซื่อที่อยู่กันได้เนาะ
อืม ว่าซื่อก็ว่า
ไอ้สิเบิ่งบ่ออกคำมาหลอกมาตัวมันยังให้ตัวพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่มียังให้ตัว
เออตัวบ่ได้ดอกคน
อืม ได้กินโง่นั่นน่ะ
ไก่บ่คนดีไก่นั่น บ่ได้เว้าไผ
เป็นไปดีไปเพิ่มพี่น้องเอ้ย
อืม
หรือซนดอกอะไรใจเออเปื่อยค่ะเอ้ยเนาะ
อืม
ค้างอยู่ได้ไหมพี่น้องเด้อมาถามมายืนยันเลยพี่น้องเอ้ย ลูกสาวว่าเพิ่นสิบ่เชื่อเนาะ
อย่าเบ้าไก่เด้อเถอะหนานะ
ตายโลกอ่ะแม่เฒ่าสิเอามีดปาดคอเลยเนาะ
อย่าเบ้าไก่เด้อเถอะหนาอืม ไก่เป็นคนดี ไก่คนซัดซื่อ
บ่เคยตัวเคยหลอกใครพี่น้องให้เรากัน
อืม คำใดคำนั้น
เอาแบบสี่เนี่ยแม่
ที่จะตั้งใจหาเงินเท่านั้นไก่น่ะ
คน เพิ่นบ่ได้คิดอิหยังคุมื้อนี้เพิ่นอยากได้แต่เงิน
อืม ดีแล้วดาวเฮืองใหญ่ไก่
เพิ่นอยากได้แต่เงินพี่น้องเอ้ยอยากหาเงิน
อืม
มาช่วยเหลือมาจุนเจือครอบครัวให้มันพอใช้พอจ่ายพี่น้องเอ้ยเพิ่นนะ
อืม แม่เฒ่าเมื่อเฒ่าอ่ะเมื่อน่ะแม่เฒ่าเฒ่าแม่เฒ่าก็อาศัยลูกแหล้วจังหน่อยนี่
อืม
แม่เฒ่า
อืม
เฮ็ดกินบ่ได้
แม่แล้วพี่น้องเอ้ย
ย่างบ่ได้สิหาอาศัยลูกมาทุกคนนั่นแหละ
อืม
โอ้โห
ก็ว่า เจ้ามาก็ได้กับตัวตัว
เอาแบบที่ต้องเก่า
แบบสิเพิ่นคือสิเบิ่งว่าเออว่าเฮือนไก่บ่มีหั้นนะ
อืมมันบ่แม่น
บ่ไก่เพิ่นเป็นคนหาเงินเก่งเลยพี่น้องแต่ได้มาแต่น้อยๆเป็นคนมักโฮมเงินโฮมคำบ่ไก่นี่
อืม
เรื่องบ่มีเงินหยังครับมีแต่เพิ่นน่ะ โฮมเงินโฮมคำ แต่ได้มา
อืมแซ่บเนาะ
มา
อืม น่ะมี่กินได้ไหมมี่
เอามาแล้วสิ
อย่างเห็นเป็นซึ้งเลยเนาะนะก็บ่คือบ่ปากบ่ทีเลย
อืม
เอาเลยพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้พอลาพี่น้อง ชัดเจนแล้วพี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง
อืม จ้ะสบายดี
สบายดีพี่น้อง